และนี่ก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือธงแห่งกองทัพเรือไทยที่ผมจำลองขึ้นมาเอาไว้ทำในแอนิเมชันและนอกจากเรือจักรีนฤเบศรแล้วยังมีเรือหลวงธนบุรีอีกด้วยที่จะมาร่วมแจมกันในวันนี้ และช่วงท้ายคลิปผมก็จะมีเรือหลวงจักรีนฤเบศรและเรือหลวงธนบุรีในเวอร์ชั่นของยานอวกาศอีกด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผม BikMCTH นะครับและวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนี่แล้วอยู่ข้างหลังผมก็คือเรือจักรีนฤเบศรนะครับผมมูลัมเบลเลอร์เลยนะครับผมแล้วก็เรือหลวงธนบุรีนะครับผมจอดอยู่ด้านหน้านะครับผมนะเรือหลวงธนบุรีแล้วก็เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับผมโอ้โหลำเบลเลอร์เลยนะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าเรือจักรีนฤเบศรเนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ลำเดียวในประเทศไทยของเรานะครับ อยู่คู่บ้านคู่เมืองและปกป้องน่านน้ำไทยมามากกว่า 25 ปีแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยไปที่ท่าเรือสัตหีบเนาะแล้วก็ได้ไปขึ้นดู บนดาดฟ้าของเรือนะครับผม นี่ก็ มาดูกันนะครับว่าที่ผมสร้างเนี่ยมันจะเหมือนจริงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับรอบนี้ผมจะใช้วิธีการพายเรือเอานะครับผมเพราะว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศรมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผม มาถึงท้ายเรือครับผมแน่รายละเอียดเลขก็ไม่ทิ้งนะครับผม911นะครับ รหัสเรือ911เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกด้านหนึ่ง ด้านตรงนี้จะเป็นด้านที่เราเห็นบ่อยที่สุดก็คือเรือเวลาเขา เทียบท่าอยู่นะครับเราก็จะเห็นในมุมของส่วนตรงนี้นี่แหละคือมุมตรงนี้เราจะเห็นบ่อยที่สุดนะในส่วนของด้านท้ายเรือนะครับ ก็เขาก็จะให้เราเข้าในช่องของช่องตรงนี้เป็นทางเข้าเรือช่องตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับสะพานเรือกับปล่องควันนะครับผมดูรายละเอียด อันนี้เป็นโมเดลเก่าแล้วนะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดาดฟ้าเรือกันนะครับผมเพื่อไปดูมุมที่ทุกคนคุ้นเคยและมุมที่ทุกคนเคยถ่ายภาพนะครับผม นี่คุ้นๆกันไหมครับ มุมมหาชนของทุกคนนะครับที่ไปยืนอยู่หน้าเรือแล้วถ่ายรูป เนี่ย เห็นไหม เป็นทำนองนี้นะครับเราจะเดินจากดาดฟ้าหน้าสุดไปท้ายสุดกันนะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนคุ้นเคยมาก และคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวหรือไม่ก็ ทหารเรือที่ยังประจำการอยู่นะครับ เหมือนไหมผมคิดว่าเหมือนแหละ 90% นะครับ ก็ปัจจุบันนี้เรือจักรีนฤเบศรนะครับก็เป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์แทนนะครับผมจาก แต่ว่าในอดีตเคยมีบรรทุกอากาศยานในเครื่องของ AV8 นะครับผมที่เป็น Harrier เนาะแต่ว่าปัจจุบันก็ ถูกปรับเปลี่ยนหน้าที่ ตามความเหมาะสมนะก็คือเป็นบรรทุกเฮลิคอปเตอร์แทนนะครับ ในส่วนนี้ก็คือส่วนสะพานเรือนะครับสะพานเรือผมไม่มีอะไรนะครับก็เป็นข้างในแค่กลวงๆเนาะเพราะว่า เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในส่วนของตรงนั้น <laughs> นะครับเขาก็ให้ดูแค่บางส่วนของเรือนะครับ แต่ก็ผมก็จำลองออกมาได้ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่ 90% นะครับ ตรงนี้ครับคือช่องลิฟต์เอาไว้ขนส่งเครื่องบินนั่นเองนะครับ นี่ คือตอนนี้ถ้าเกิดอยู่ในท่าเรือลิฟต์เขาจะอยู่ข้างล่างนะครับผมจะไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วพอลงมาอย่างนี้เนี่ยตรงนี้คือมันจะเป็นช่องเก็บเครื่องบินแต่ว่าผมไม่ได้ทำไว้นะครับ ที่ผมไม่ทำเพราะว่าผมจะเน้นแค่รายละเอียดที่เป็นในส่วนของด้านนอกแทนนะครับ นี่ก็เป็นป้อมปืนอากาศยานกับ เครื่องต่อต้านมิสไซล์ที่ผมติดเอาไว้แทนนะครับผม มาเดินอยู่ระเบียง นอกเรือนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมือน 90% นะที่ผมบอกนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าในอนาคตนะครับ ในอนาคตเนี่ย ผมคิดว่า จักรีนฤเบศรอ่ะมันสามารถ refit เป็นร่างใหม่ได้ที่จะบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ๆอย่างเช่น F-35B แต่ก็ตามนั้นแหละครับอเมริกาเขาไม่ได้ขายให้เราเนาะก็ช่างจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือที่อยู่ด้านหน้าเรากันดีกว่านะครับนั่นก็คือเรือหลวงธนบุรีนั่นเองนี่สวยงามครับแสงแดดส่องผ่านตัวเรือนะครับไปเลยครับ ก็ เรือหลวงธนบุรีนะครับก็เป็นเรือช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่เป็นเรือยามฝั่งนะครับ ตัวเรือก็จะเป็นสั้นๆนะครับยังไม่เชิงเป็นลาดตระเวนนะครับเป็นเรือป้องกันชายฝั่งเรือยามฝั่ง มีป้อมปืนอยู่2ป้อมรวมเป็น4กระบอกนะครับแล้วก็ปืนรองอีก4กระบอกเป็นป้อมปืนเล็กๆ อันนี้ก็ เริ่มจะมืดค่ำแล้วสิแสงเย็นเริ่มมาแล้วนะครับ มีบันไดให้ขึ้นด้วยนะสำหรับว่าแบบให้ผู้บังคับการมาแบบเรือมาจอดข้างๆแล้วก็เดินขึ้น เห็นไหม มาถึงแล้วนะครับ ปัจจุบันก็เรือหลวงธนบุรีก็มีส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือในส่วนของป้อมปืนแล้วก็ส่วนของสะพานเรือที่ติดตั้งอยู่หน้า โรงเรียนทหารนายเรือนะครับ เห็นไหม คุณเคยไหมมุมนี้เอาตกขออภัยครับขออภัย คุณเคยไหมครับมุมตรงนี้นะป้อมปืนกับหอบังคับการที่อยู่หน้าโรงเรียนนายเรือนะครับ เรือหลวงธนบุรีมีพี่น้องอยู่อีกลำหนึ่งก็คือเรือหลวง ศรีอยุธยานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีอยู่2ลำในไทยนะครับธนบุรีแล้วก็ศรีอยุธยาครับผม ว้าวนะครับนี่เรามาเดินอยู่ เรือที่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้เริ่มมืดแล้วสิ โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวลองบินไปดูที่จักรีนฤเบศรแบบท้องฟ้าสวยๆอย่างนี้ดิ โอ้แสงสะท้อนสวยงามมากนะครับผม สวยจริงๆนะครับอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกนะครับผม เรือจักรีนฤเบศรท่ามกลางทะเลหมอก นะครับ สวยงาม ก็นี่แหละครับผมเรือไทยที่ผมสร้างไว้นะครับ แต่ที่จริงก็มีอีกเยอะนะครับผมแต่ผมเอามาแค่หลักๆที่มันเด่นๆก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วงท้ายกันที่ผมเกริ่นไว้ว่าผมมีเรือจักรีนฤเบศรกับเรือหลวงธนบุรีในเวอร์ชันยานอวกาศเป็นยังไงไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรและเรือหลวงธนบุรีจำลองในเกม Minecraft นะครับผมนี่เห็นเวอร์ชันอวกาศไปแล้วเท่ใช่ไหมล่ะครับนี่ได้ออกไปสำรวจอวกาศ ไปดาวดวงนั้นดวงนี้นะครับผมเนี่ยซึ่งก็ เป็นจินตนาการของผมเองนะครับผมอ่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้จะมีคลิปหน้าตอนต่อไปไว้มาทัวร์เรืออีกนะครับว่าจะเป็นเรืออะไรเนาะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.